สวัสดีค่ะ ต้นมะลิสวนตั้งสินนะคะพิกัดตั้งอยู่ที่หมู่ สิบเอ็ด ซอยลังสังกะสี สิบเอ็ด ตำบลคลองจินดา อำเภอสามพราน จังหวัดนครปฐมนะคะ ทางสวนนะคะเป็นสวนปลูกต้นไม้ป่ามะลิพันธุ์ไทย เป็นไม้ป่าไทยโบราณ มีผลทานได้นะคะ ให้ร่มเงาที่ดี เราก็แทบจะไม่ทิ้งใบเลยค่ะ ใบเขาจะเยอะหนานะคะ แทบจะไม่ผลัดใบ และมีรากแก้วลงลึกด้วยค่ะ ตอนนี้นะคะทางสวนก็กำลังขนต้นกล้ามะลิพันธุ์ไทยนะคะ เตรียมไว้ให้คุณลูกค้าจะมารับนะคะ เดี๋ยวแอดมินนะคะจะขออนุญาตนะคะ แจ้งราคาให้ทุกท่านเผื่อสนใจนะคะ ไซส์แรกเลยนะคะ ขนาดไม่เกิน ยี่สิบ เซนค่ะ ต้นละ หนึ่งร้อย บาทนะคะ ถุงยาว สิบสี่ นิ้ว ไซส์นี้ต้องอนุบาลไว้ก่อนนะคะ ถัดมานะคะ ถุงยาว สิบสี่ นิ้วเท่ากันเลยค่ะ ขนาด ห้าสิบถึงหกสิบ เซนนะคะ จากต้นละ สามร้อย บาท จัดโปรโมชั่นเหลือเพียงต้นละ สองร้อย บาท เป็นไซส์ที่พร้อมปลูกลงดินเลยนะคะ ลำต้นจะตรงค่ะ แข็งแรงทนลมพายุและแดดได้ดีนะคะ ลงดินจะโตไวมากๆ เนื่องจากว่าทางสวนใช้ถุงใหญ่นะคะ ถุงจะยาวเผื่อรากแก้วนะคะ เนื่องจากมะลิรากลงลึกนะคะ ลงไวด้วย เราต้องใช้ถุงยาวนะคะ เพื่อป้องกันรากขดพอไปปลูกให้น้ำสม่ำเสมอนะคะ ต้นจะโตไวสูงปีละหนึ่งเมตรนะคะ เส้นผ่าศูนย์กลางปีละหนึ่งนิ้ว แต่ถ้าเราปลูกนะคะ ไม่ได้ขนาดตามที่แอดมินแจ้งนะคะ แสดงว่าท่านให้น้ำน้อยไปนะคะ ต้องเพิ่มปริมาณน้ำให้หน่อย เพราะว่ามะลิเนี่ยใบเขาเยอะนะคะ จะกินน้ำเยอะหน่อยนะคะ ช่วงแรกๆเน้นดูแลเรื่องน้ำสม่ำเสมอ ปุ๋ยยังไม่ต้องให้ก็ได้นะคะ เพราะว่าเขาเป็นไม้ป่าค่ะ ค่ะ เดี๋ยวเรามาไซส์ที่สามนะคะ ไซส์นี้สวยมากๆเลยค่ะ สวยไม่แพ้กันเลยนะคะ ถุงยาว สิบสี่ นิ้วเหมือนกันค่ะ อายุอยู่ที่ประมาณปีหน่อยๆนะคะ ความสูงนะคะไม่เกิน เก้าสิบ เซนนะคะ จากต้นละ สามร้อยห้าสิบ บาท จัดโปรโมชั่นเหลือเพียง สองร้อยห้าสิบ บาทนะคะ ลำต้นตรงแข็งแรงค่ะ ต้นสวยมาก สามารถปลูกได้เลยนะคะ สู้แดดสู้หญ้า แล้วก็สู้สภาพอากาศได้หมดเลยนะคะมะลิจะมีความแข็งแรงนะคะ ตอนนี้เราก็กำลังขนออกมาให้ลูกค้านะคะ ใบนะคะจะใหญ่แล้วก็เขียวค่ะ ทั้งสวนนะคะ ไม่ได้ให้ปุ๋ยหรือว่าฉีดยานะคะ แต่ว่าเราจะเน้นใช้ถุงยาวแล้วก็ให้น้ำทุกวันนะคะ ค่ะสำหรับท่านใดถ้าสนใจนะคะ เพิ่มพื้นที่สีเขียวนะคะ ต้องการต้นไม้ที่ให้ประโยชน์หลากหลายดูแลง่ายนะคะ และมีผลทานได้ปลูกประมาณ ห้า ปีออกผลให้เราทาน แต่ว่าถ้าเราดูแลดีนะคะ ก็ไวกว่า ห้า ปีนะคะ ทางสวนนะคะ เริ่มให้ปุ๋ยตอนต้นอายุประมาณปีกว่าถึง สอง ปีที่ลงดินแล้วนะคะ ถ้าอยู่ในถุงรากจะเดินไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่ ทางสวนจะไม่ได้ให้ปุ๋ยนะคะ ค่ะ ทางสวนก็จะมีเบอร์ติดต่อนะคะ เป็นเบอร์ ศูนย์ แปด สาม ห้า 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 หนึ่ง หก ห้า หก นะคะ จำหน่ายทั้งผลเมล็ดต้นกล้าตลอดทั้งปีนะคะ ทางเรามีผลให้ชิมฟรีทุกวันไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆเลยค่ะ ทางสวนก็จะมีบริการเก็บเงินปลายทางและจัดส่งทั่วประเทศนะคะ สวนจะเปิดทุกวันเลยค่ะ แปดโมงเช้าถึง ห้าโมงเย็นนะคะ ท่านใดสนใจมาเที่ยวได้นะคะ ทางเรายินดีต้อนรับทุกท่านเลยนะคะ วันนี้เดี๋ยวแอดมินขอตัวขนต้นไม้ก่อนนะคะ แล้วมาพบกันใหม่นะคะ สามารถดูข้อมูลจาก Facebook ชื่อเพจต้นมะลิสวนตั้งสินเพิ่มเติมได้ค่ะ สวัสดีค่ะ